<laughs> มาแล้ว น้ำ <laughs> น้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมป่ายางพี่น้อง ต้นกล้วย <laughs> เนี่ยเป็นแต่ยอด ต้นกล้วยต้นข่าเห็นแต่ยอดเหลือแต่ยอดแล้วนี่ น้ำขึ้นมาเต็มแล้วนะคะ พูน เต็มเลย โอ้หน่อไม้ข่อย น้ำท่วมกอไผ่ ท่วมแล้วพี่น้องท่วมแล้ว น้ำท่วมป่ายางแล้วเด้อ พูน ขึ้นมาฮอดนี้แล้ว เสียงปลา น้ำท่วม น้ำท่วม อุ้ย น้ำท่วมป่ายาง น้ำท่วม น้ำท่วม เบิ่งฝั่งทางนั้น ฝั่งทางนั้น ต้นกล้วย ต้นไผ่ เห็นแต่ปลายดอแด <laughs> ต้นกล้วย ต้นไผ่ เห็นแต่ปลายดอแด นี่ ต้นกล้วย ท่วมหมด ท่วมหมดแล้ว ท่วมหมดแล้ว น้ำท่วม น้ำท่วม นี่น้ำท่วมแล้วพี่น้องจ้า ท่วมแล้ว ท่วมแล้ว